ของสถาบันวิชารามนะครับ อยู่ชั้นปีที่เจ็ดนะครับ วันนี้เป็นรับหน้าที่ในการเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เสวนากันนะครับ เรื่องของการอยู่อย่างไรให้ผาสุกนะครับ รายการของเรา และก็ขอเชิญ ผู้ดำเนินรายการร่วมอีกท่านหนึ่งแนะนำตัวครับ เชิญครับ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ มั่นสินขวัญค่ะ หรือว่านางสนธยากันทมูลนะคะ จิตอาสาสวนป่านาบุญแปดค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ คือตอนนี้ได้เป็นจิตอาสามาเข้าปีที่เก้านะคะ ก่อนหน้านั้นก็ได้ศึกษาแพทย์วิถีธรรมมาบ้างระดับหนึ่งนะคะ แต่ร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องมาได้ประมาณเก้าปีค่ะ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีชีวิตที่ผาสุกเรียบง่ายนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณณรงค์เหตุผลเพราะว่าได้นำพาตัวเองเข้าสู่ความเรียบง่ายนะคะ วันนี้เราจะมีการ นำชีวิตพี่น้องจิตอาสานะคะ สี่ท่านนะคะ มาให้พี่น้องได้รู้จักนะคะ คุณณรงค์
ใช่แล้วครับ ท่านแรกนะครับ เป็นใครเอ่ย
ค่ะ ท่านแรกนะคะ เป็นคุณคุณครูสอนวิชาเคมีนะคะ ผู้ใฝ่หาธรรมะมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าธรรมะที่ท่านเรียนรู้ก็จะเป็นธรรมะ ที่ท่านบอกว่ายังไม่ถูกตรงนะคะ แล้วท่านก็มาพบกับวิถีชาวอโศกนะคะค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมบำเพ็ญอยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ครับผม แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ เป็น
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ เป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับกสิกรรมไร้สารพิษมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะค่ะนะคะ วันนี้ท่านจะได้พบกับการ นำชีวิตท่านที่มีความผาสุกนะคะ มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าท่านทำอย่างไรให้ชีวิตผาสุกได้นะคะค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกสองท่านนะครับ วันนี้
ใช่ค่ะอีกสองท่าน สองท่านนี้มาแพ็คคู่นะคะ เป็นเฮียกับเจ๊นะคะ ที่ถ้าพี่น้องหลายท่านมาเข้าสู่ แพทย์วิถีธรรมก็จะรู้จักท่านนะคะ ท่านเป็นคนพื้นเพอยู่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ปัจจุบันนี้ท่านได้ร่วมบำเพ็ญนะคะ อยู่กับพี่น้องที่บนภูผาฟ้าน้ำค่ะ
โอ้โหนะครับ รูปภาพแต่ละรูปที่ท่านจะได้ชมในรายการของเราจะไม่เคยได้เจอที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นรายการ
อาจจะมีการเดาไม่ออกนะคะ ว่าเอ๊ะเป็นใครนึกไม่ออกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวท่านจะเจอตัวจริงตัวเป็นๆนะคะ ท่านได้ได้ได้พร้อมแล้วที่จะเล่าชีวิตของท่านผ่านระบบซูมนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้อง รู้สึกยินดีกับพี่น้องนะคะ การบำเพ็ญร่วมกับพี่น้องช่วงนี้นี่หนูรู้สึกยินดีมากเลยค่ะ คุณณรงค์ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปที่ไหน นั่งอยู่หน้าจอเราก็เจอพี่น้องนะคะ ค่ะ
ได้แล้วอย่างอย่างพี่มั่นสินขวัญ
ตอนนี้ทุกท่านพร้อมกันหรือยังคะ
อยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้พี่มั่น
หนูเหรอคะ หนูอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับผมอยู่ระนองนะครับตอนนี้ <laughs> เราก็สามารถที่จะร่วมกันบำเพ็ญนะ
แล้ว ใช่ ค่ะ
การที่จะมาจัดรายการแล้วก็สื่อสารสิ่งดีๆออกไปให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันได้นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับได้รับเกียรติจากจิตอาสาของเราทั้งสี่ท่านในวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องราวนะครับของความผาสุกนะครับของตัวท่านแต่ละท่านที่อยู่อย่างไรให้ผาสุกก่อนจะเจอแพทย์วิถีธรรมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็พอมาเจอแพทย์วิถีธรรมแล้วชีวิตของแต่ละท่านมีความผาสุกขึ้นมาอย่างไรทั้งร่างร่างกายและจิตใจซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนกำลังแสวงหาความผาสุกในชีวิตแต่อาจจะหาทั้งชีวิตอาจจะหาไม่เจอนะครับแต่ท่านเหล่านี้นะครับมีความผาสุกอย่างไรเดี๋ยวเราต้องติดตามในรายการของเราในวันนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ ท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเชิญท่านพบกับอาจารย์ราตรีห่านตระกูลค่ะ เรียนเชิญครูราตรีค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
สาธุครับ
ดิฉันราตรีหานตระกูลนะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันอยู่จังหวัดลำพูนค่ะ เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญแปด เป็นจิตอาสามาประมาณเก้าปีค่ะเดิมก็มีอาชีพเป็นครูนะคะก่อนมาพบอาจารย์หมอเขียวเนี่ยเราก็คิดว่าชีวิตเรามีความสุขพอสมควรนะคะ เพราะว่าเอ่อเราอยู่ในครอบครัวที่เราคิดว่าครอบครัวเราอบอุ่นนะคะเอ่อมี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 ลูกอยู่คนหนึ่งนะคะเอ่อเราอยู่เราอยู่ด้วยกันสี่คนนะคะเอ่อแต่ว่าเราก็ขวนขวายนะคะขวนขวายแล้วก็ขอขอรูปสักนิดนึงค่ะเราก็ขวนขวายที่จะปฏิบัติธรรมนะคะถึงแม้ว่าชีวิตเราไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะคะเรามีงานทำที่มีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาเจอกัน อันอันนี้ไม่ใช่ภาพแต่งงานนะคะแต่ว่าเป็นภาพที่เราไปร่วมงานร่วมงานที่วัดของชาวไทยใหญ่ค่ะพี่น้องไทยใหญ่ที่เห็นภาพนี้เนี่ยนะคะ ขอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อเราเราขึ้นจองไตเราขึ้นจองไตนะพี่พี่น้องพี่น้องไตนะคะ เอ่อเครื่องแต่งตัวนี่เราแต่งตัวเหมือนพี่น้องไตนะคะ เอ่อตอนตอนอันนี้เป็นยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะคะ ทีนี้ก็คือธรรมดาปกตินี่เราก็อานี่ลูกค่ะ มีมีลูกอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไป ร่วมกิจกรรมที่วัดอันนี้คือในหมู่บ้านนะคะ นอกนอกจากว่าเราจะไปที่ในหมู่บ้านแล้วเนี่ยคือเราก็ขวนขวายที่จะศึกษาธรรมะนะคะ อันนี้เป็นหนังสือ หนังสือของ อโศกนะคะคือหนังสือดอกหญ้า คือ เราเราอ่านหนังสือเนี่ยเพื่อให้ เอ่อเราเรามีความรู้ทางธรรมนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเราคิดว่าอย่างนี้ เอ่อก่อนที่จะมาแต่งงานเนี่ยเอ่อ พ่อบ้านเนี่ยนะคะเขาดื่มเหล้าจัดเลยนะคะทีนี้ เขาสามารถเลิกเหล้าได้โดยการที่เอ่อไปดูภาพในโรงมโหรสพทางวิญญาณที่วัดอุโมงค์นะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีมีภาพปริศนาธรรมของท่านพุทธทาสอยู่ นะคะแล้วก็มีญาติธรรมที่แนะนำหนังสือของอโศกด้วยนะคะ เอ่อ ก็เลยคิดว่าโอ้ทางธรรมนี่แหละที่เราควรจะใฝ่ใจศึกษาหาความรู้นะแม้ว่าเอ่อเราอาจจะพอช่วยตัวเองได้บ้างมีชีวิตที่เราคิดว่ามีความสุขพอสมควรนะคะ เราจึงขวนขวายที่จะศึกษาธรรมะ หนังสือที่มี บทบาทกับชีวิตเรามากนะตอนนั้นก็คือคู่มือมนุษย์ของท่านพุทธทาสนะคะ แล้วเราก็อ่านหนังสือของอโศกนะคะทั้งแสงศูนย์สารอโศกดอกหญ้านะคะ แล้วก็ แล้วก็ไป พยายาม ศึกษาวิปัสสนาอย่างเงี้ยนะคะคือเขาบอกว่า มีสำนักวิปัสสนาอยู่นะคะ เออเออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะภาพนี้ยังค่ะ <laughs> เออมีมีมีภาพที่เออเราไปศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะก็คือ คือพยายามที่จะศึกษาธรรมะนั่นเอง แต่เราก็พบว่านะคะเราก็พบว่า มันลึกๆแล้วเรายังมีความ เรายังมีความกังวลหวั่นไหว มีความกังวลหวั่นไหวเหมือนมีความสุขแต่มันมีความกลัวอยู่นะคะกลัวอะไรกลัวว่าอนาคตเราจะอยู่ยังไง นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ ได้แนวทางนำชีวิตมาอยู่บ้างเนี่ยแต่มันก็ยังมีความกลัวมีความกังวลหวั่นไหว ดูเอาเถอะพี่น้องคนทั่วไปเนี่ยเขาวิ่งเอาวิ่งหาวิ่งเอาวิ่งหา เออแล้วเรานี่ถ้าเราไม่วิ่งตามเขาเนี่ยแล้วเราจะทันเขาไหมนะแต่เราไม่อยากวิ่งเราไม่อยากทำเออมันจะมีทางอื่นอีกไหมไอ้แพทเทิร์นชีวิตเนี่ยแบบแผนของชีวิตเนี่ยมันมีอยู่แบบเดียวอย่างนี้เหรอ นะคะ ยิ่งยิ่งตอนที่เรา เออเรายัง เข้าเข้าไปศึกษาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยการขายตรงเนี่ยเข้ามานะคะในในประเทศไทยเนี่ย เรารู้สึกว่าโอ้ของนี่มันราคาแพงมากเลยที่พึ่งของเราเนี่ยก็คือว่าร้านชมลออย่างนี้นะ เราก็ก็เลยไปเอ่อไปไปซื้อของนะคะแล้วก็ไปทานข้าวไปอะไรนะคะคือก็น้อมตัวน้อมใจเข้าไปหาธรรมะของอโศกไปด้วยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเรามาพบ อาจารย์หมอนะคะพอมาพบอาจารย์หมอเนี่ย เราได้แพทเทิร์นชีวิตแบบใหม่เลยนะ มันมันมันใหม่ซึ่งมันไม่เหมือนเดิม นะคะ เออไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนี่คือยังไงนะ อาจารย์หมอเนี่ยเอาเอ่อเอาชีวิตเราเนี่ย มาคลี่ ชีวิตหรือว่าขันธ์ห้าเนี่ยเราเราเคยสวดมนต์ที่ว่าอะไรนะ พาราหาเวปัญจขันธาอะไรเนี่ยที่ว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นของหนักเลยนะ แต่อาจารย์หมอเนี่ยเอาขันธ์นี่มาคลี่ออก สาธยายนะคะ ว่าที่เราหนักที่เรากังวลหวั่นไหวเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยเอาร่างกายไปแบก เราแบกร่างกาย แล้วเราก็แบกใจ เราแบกอยู่แต่เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราแบก แล้วก็ฟังอาจารย์หมอไปเนาะโอ้ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าร่างกายที่เราแบกเนี่ยนะ เออเราสามารถจะทำให้มันเบาลงได้นะมันเบาจริงๆนะคะ เบายังไงก็ทำให้มันง่ายเข้าสินะเอาง่ายยังไงนะเอ่อยกตัวอย่างนะคะเอาร่างกายนี้นะคะเอาผมก่อนนะคะผมสั้นไว้ก่อน <laughs> พี่น้องพี่น้องดูในซูมนะคะทุกท่านสั้นหมดอันนี้ขนาดสั้นแล้วยังจะยาวกว่าเพื่อนนะ <laughs> เออใบหน้าเมื่อก่อนนี่เราต้องเอออย่างน้อยที่สุดแม้ว่าเราไม่ชอบแต่งหน้านี่เราก็อาจจะยังต้องทามอยเจอร์บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้ ไม่ทาอะไรเลย ง่าย เสื้อผ้ารองเท้า นะคะพี่น้องที่อยู่กับอาจารย์หมอนะคะน้องมันเขาเขาอยู่กับอาจารย์หมอมีมีเสื้อผ้า ไม่เกินห้าชุดนะเราเราอยู่บ้านเนี่ย เราก็ เอาแบบเขาบ้างนะคะแต่ว่ามันมีมากกว่าห้า <laughs> มีมากกว่าห้าแต่ว่าลดลงไปเยอะ เบา พอลดลงก็เบา นะ ร่างกายอีกอีกอย่าง อาหารค่ะอาหารโอ เมื่อก่อนนี่ต้องโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน มีความกังวลว่าเราจะต้องเลี้ยงให้ดีนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะขาดอาหารนะ อาหารอาจารย์หมอเหรอ เอ่อ ผักสดเออผลไม้สดผักสดผักลวกจิ้มเกลือข้าวถั่วต้มโอ้ ถูกใจมาก ถูกใจคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ไม่ได้อาหารครบนะคะ ที่ทานมาแล้วที่ เก้าปี นะก่อนหน้านั้นก็ทานมังสวิรัติมาด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่ขาดอาหารนะคะแข็งแรงดีนะคะ ง่ายมากเลย นะคะ แล้วอาจารย์เนี่ยเอ่อ นอกนอกนอกจากที่ว่า เอ่อ ทำให้ร่างกายมันทำร่างกายมันง่ายอย่างนี้แล้วเนี่ย สมมติว่าเป็น โรคถ้าเป็นโรคก็มีวิธีที่จะรักษาโรคนะ อาจารย์บอกไว้หมดเลย นะคะว่าจะทำยังไงได้บ้างเรื่องที่จะกังวลว่าจะต้องหาเงิน แล้วก็เพื่อไปที่เอ่อเพื่อจะเก็บไว้รักษาตอน ตอนเรา อายุมากเราเจ็บป่วยเนี่ย ก็ตัดความกังวลนี้ไปได้เลยเพราะว่าถ้าเรา เอ่อถ้าเราทำแบบอาจารย์หมอเนี่ยนะร่างกายเราจะสบายนะ เอ่อถึงแม้สุดท้ายที่ชีวิตจะต้องจากไปเนี่ยมันก็จะจากไป เอ่อ แบบสงบสงบง่ายๆเพราะเราเจอมาแล้วนะเราเจอกับแม่เรามาแล้วอย่างนี้นะคะ เอ่ออันนี้คือร่างกายร่างกายแต่ว่าอาจารย์หมอเนี่ยเอาใจด้วยนะคะใจนี่ทำยังไงนะคะ ใจนี่ก็ อาจารย์ก็บอกว่า ใจนี่อาจารย์บอกว่า ที่เราที่เราก่อนที่จะมาพบอาจารย์หมอเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสุขสุขไม่จริงนะคะเพราะเพราะเรายังมีความกังวลหวั่นไหวอยู่นะคะ แล้วที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้จักกิเลส นะเราไม่รู้จักกิเลสเราต้องจับตัวมันไม่เป็นนะคะอาจารย์ก็บอกว่า ไปเผชิญกับสถานการณ์จริงเลยแล้วก็ฝึกอ่านอารมณ์นะ พออ่านอารมณ์ได้แล้วก็จับกิเลสมันมาเลยแล้วโยนมันทิ้ง <laughs> อาจารย์ที่พูดง่ายนะเออแล้วเราก็ฝึก ถ้าฝึกไม่ได้นะตั้งศีลมานะเออ แล้วก็ลองตั้งศีลมานะคะเออเยอะเยอะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างให้ท่าน ได้เห็นภาพ เท่าที่เราเคยฟังท่านยกตัวอย่างมาส่วนใหญ่ท่านยกตัวอย่างอาหารนะคะ เอ่อดิฉันจะลองยกตัวอย่างการฟังเพลงเพราะๆนะคะ เอ่อมีเอ่อท่านอาจจะเคยเข้าไปฟังเพลงในรายการเพลงเอกนะคะ เพลงมันเพราะนะคะอย่างเงี้ย ก็ท่านจะอยากฟังอีกสมมติว่าท่านตั้งศีลเราจะไม่ฟังมันดีดดิ้นนะใจนี่มันดิ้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 น นะ เออ นั่นนั่นแหละมันแสดงตัวแล้วมันแสดงตัวแล้วแล้วก็จับกิเลสนั้นมาแล้วก็โยนทิ้งไปนะคะ อาจารย์หมอบอกว่าบางทีมันก็โยนง่ายบางทีมันก็โยนยากนะเออไอ้ที่มันโยนยากเนี่ยเหรอ เอาอย่างนี้มีวิธีการนะเอาไปท่องทบทวนธรรมแล้วเอามาพิจารณา หรือไม่ก็ฟังธรรมแล้วมาพิจารณา หรือสนทนาธรรมกับหมู่มิตรดีนะโอ้ภาพนี้นี่เป็นภาพที่เคยไปฝึกปฏิบัติธรรมมาเป็นสายหลับตา ยัง ยังยังตอบไม่ไม่ชัดอะค่ะยังตอบได้ไม่ชัดเพราะว่า ผัสสะที่เราเจอในการปฏิบัติธรรมแบบหลับตาเนี่ยมันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือคือทางทางใจนะคะคือคือเราไปนั่งแล้วก็มันไม่มีผัสสะอื่นนะ นะคะ แต่ไม่มีผัสสะอื่นมีมีแต่ความรู้สึกนะเวทนาที่เกิดขึ้นขณะที่เรานั่งนะฮะ แต่ของอาจารย์หมอนี่ขึ้นเวทีเลยนะ นะ ขึ้นเวทีเลยยังยังไม่ใช่ภาพนี้ค่ะ <laughs> ของอาจารย์หมอนี่คือคำว่าขึ้นเวทีหมายความว่า เราจะได้รับผัสสะทั้งการ การมองเห็นนะทั้งทั้งทางหูทางตาทางจมูกทาง ลิ้นอะไรเนี่ยเราได้รับผัสสะมาหมดเลย แล้วเราก็เผชิญหน้ากับมันเนี่ยแล้วปกติเนี่ยเราจะแนบแน่นกับกิเลสนะอันนี้อร่อยเราก็อยากทานอีกอันนี้อร่อยก็อยากทานอีกหรืออันนี้สวยเราก็ชอบแล้วสวยเราก็ชอบเนี่ย คือเราเนี่ยแนบแน่นกับกิเลส แต่ถ้าเรามาอ่านอารมณ์เหมือนที่อาจารย์บอกว่า เออกิเลสมันมันเป็นแขกจรเออจริงๆละถ้าเราจับกิเลสนี่โยนไป เราก็เห็นก็คือเห็นหรือว่า เอออร่อยก็คืออร่อยเออก็อร่อยก็คือแค่นั้นนะคะ <laughs> ก็เออ ทีนี้เนี่ยพอเราทำแล้วเราก็เริ่มเริ่มชำนาญนะคะเริ่มเริ่มเริ่มชำนาญเริ่มเข้าใจเนี่ย เอ่อ มันจะเกี่ยวข้องกับความผาสุกของเราได้ตรงที่ว่าอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเรารู้สึกเป็นทุกข์นะคะ อืม อยากร้องไห้นะมันมีนะมันมีเรื่องราวที่ทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นเราเนี่ยนะคะ อ่อนแรงเลย แรงไม่มี อ้าวแต่ถ้าเรามาพิจารณาดูโอ้ ก็ในทบทวนธรรมเนี่ยเขาบอกให้เบิกบานไง เราเอ้า เรามาอ่านอารมณ์ว่าเราจะเบิกบานนะเราจะเบิกบานเราจะ เอ่อเศร้าสร้อยไปทำไม วินาทีนั้นเลยมันจะเปลี่ยนใหม่เป็นมีพลังขึ้นมาทันทีนะ ขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ในหนังสือทบทวนธรรมนะคะ มีพลังขึ้นมาทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเข้าใจที่อาจารย์หมอบอกว่ามันมันเกิดขึ้นเลยนะมันมันเปลี่ยนเลยแล้วมีพลังแล้วก็ที่พี่น้องจิตอาสาบอกว่าอะไรนะวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ เราก็ยังทำงานได้พักได้ถ้ามียี่สิบแปดชั่วโมงก็ยังทำได้อยู่อีกเนี่ย มันมีพลังจริงๆนะมีพลังจริงๆมันอยู่ที่การทำใจนะคะ เอ่อช่วงช่วงแรกเอาเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะดีไหมคะน้องมัน
โอเคค่ะครู
<laughs> นะคะคุณหมอนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะ
<laughs> ค่ะ
พี่น้องน่าจะสังเกตด้วยกันกับหนูคือจริงๆเลยนะคะเป็นคุณครูนักปฏิบัติธรรมนะคะแต่ท่านก็รู้สึกว่าที่แบบที่ท่านทำอยู่นั้นปฏิบัติธรรมแบบเดิมที่ท่านทำนั้น ยังมีความกลัวความหวั่นไหวอยู่ใช่ไหมคะคุณณรงค์
ใช่ครับ
แล้วพอมาเรียนรู้ทางอโศกทางอาจารย์หมอเขียวท่านรู้จักกิเลสแล้วก็ได้จับกิเลสเป็นแล้วก็ฆ่ากิเลสเป็นทำให้ความกลัวความหวั่นไหวนั้นลดลงแล้วก็มีความผาสุกขึ้นนะคะอ่านะคะนี่คือเป็นชีวิตตัวอย่างที่ คือหนูจะบอกว่าครูราตรีเป็น เป็นคนที่บอกให้หนูคิดถึงวิบากกรรมตอนที่หนูน้ำเหลืองไหลเยิ้มนะคะ พอหนูไม่หนูไม่สบายตอนนั้นหนูป่วยตอนนั้นหนูก็เพิ่งผ่านค่ายอาจารย์ครั้งเดียวนะแล้วครูราตรีก็เป็นจิตอาสารุ่นพี่ที่อยู่ลำพูนหนูอยู่เชียงใหม่แล้วหนูก็คิดถึงครูราตรีนะคะว่าน้ำเหลืองไหลเยิ้มแบบนี้มีทุกแบบนี้เราจะปรึกษาครูราตรีเสร็จแล้วพอคุยกันไปนะคะครูราตรีก็พูดว่าน้องมานถ้าทำอย่างอื่นแล้วมันไม่ได้ผลก็คิดถึงวิบากกรรมครูราตรีนี่แหละค่ะเป็นพูดเรื่องนี้กับหนูนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องทางธรรมนะคะเมื่อก่อนที่หนูไม่รู้เรื่องหนูก็เรียนรู้มาจากครูนี่ค่ะแต่ครูก็ได้มายืนยันนะคะว่าทางธรรมที่ครูเรียนรู้แล้วก็ไป ปฏิบัติมาเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ทางนะคะมันก็ยังไม่ใช่ทางแต่ตอนนี้คุณครูราตรีของเรานะคะพบกับทางที่ผาสุกแล้วด้วยการที่มาปฏิบัติตามแนวทางของการ ปฏิบัติธรรมแบบลืมตาอ่า ตอนนี้นะคะเราจะไปฟังอีกท่านหนึ่งนะไหมคะท่านก็ปฏิบัติธรรมอีกแนวหนึ่งนะคะ คุณครูราตรีปฏิบัติธรรมแบบนั่งสมาธิหลับตาแล้วก็เข้าสู่ลืมตานะคะตอนนี้พี่นาศีลนะคะท่านชื่อว่านาศีลค่ะคุณณรงค์แค่ชื่อก็รู้นะคะว่าท่านเกี่ยวข้องกับอะไรคะ
เกี่ยวกับนา
เกี่ยวกับ